เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมท่านมาอนุโมทนาสาธุการกับท่าน ผู้ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เต็มท้องฟ้าว่าไงอืมไอ้พวกเรามันจะไปเห็นอะไรชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่คือมหาคุณของชาติไทยเรา และต่างคนต่าง <coughs> ให้รักษากันนะ ไม่รักษาไม่ได้พวกเปรตพวกผีนี่มันเยอะเวลานี้ มีแต่เจตนา <coughs> แบบสกปรกดูไม่ได้ทั้งนั้นนะเจ้าของเย่อหยิ่งนะโอ้เจ้าของภูมิใจภูมิใจ พวกเปรตพวกผีมันภูมิใจพวกหนอนมันภูมิใจในมูดในคูถอันนี้คนชั่วภูมิใจในความชั่วทั้งหลายนะเป็นอย่างนั้นแหละ ความดีมันไม่อยากสนใจละทีนี้คนดีผู้รักษาของดีเอาไว้เลยแทบเป็นแทบตายนะ <coughs> สำหรับเราเองเราไม่มีอะไรในโลกไม่มี หมดโดยสิ้นเชิง ที่มานี่ก็เกี่ยวข้องกับ ส่วนรวมนั่นแหละถึงได้มา <coughs> เอาประชุม ปรึกษาหารือกันไปสิ่งใดที่เป็นสาระอืม ใครไม่นิยมชมเชยเราโอเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมมาอนุโมทนาสาธุการกับการดำเนินของเรา เราไม่เอาแต่มนุษย์ขี้เหม็นนี่มาอนุโมทนานะ มนุษย์ขี้เหม็นตัวมันเหม็นด้วยใจมันเหม็นด้วยความประพฤติเหม็นด้วย การทำลายทั้งหมดอยู่กับความเลวร้ายนี่แหละ พวกนี้เขายินดีทั้งนั้นเทวบุตรเทวดาไม่ได้ยินดีกับพวกนี้นะอืมเต็มท้องฟ้าจะว่าไงมาคอยอนุโมทนากับท่านผู้ดีทั้งหลายอืมใครเห็นเมื่อไหร่ อืมยังปฏิเสธว่าเทวบุตรเทวดาไม่มีนั่นนะเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมท่านมาอนุโมทนาสาธุการกับท่าน ผู้ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เต็มท้องฟ้าว่าไงอืมไอ้พวกเรามันจะไปเห็นอะไรท้องฟ้าใครไม่ อนุโมทนาก็ตามเราโอเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมมาอนุโมทนากับเรายินดีกับเรา เราเอาอย่างนั้นนะใครไม่ใครใครแล้วไม่เป็นที่ไว้ใจเราไม่ ไม่ไปเกี่ยวข้อง เทวบุตรเทวดาใครไม่เห็นก็ตามเราเกี่ยวข้องตลอดเวลา อืมเอาไม่มีใครอนุโมทนาเทวบุตรเทวดาไม่ พระพุทธเจ้าประกาศไว้ลั่นโลกแล้วผู้เห็นตามพระพุทธเจ้ามีอยู่ พระพุทธเจ้าสอนทุกอย่างไม่ได้สอนแบบงูงูปลาปลาสิ่งไม่มีนำมาสอนว่ามีสิ่งไม่จริงนำมาสอนว่าจริงอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่มี สั่งสอนโลกด้วยสวากขาตธรรมเหล่านี้มีหมด ใครไม่เห็นก็ตามท่านเห็นก็เหมือนกับคนตาบอดมีกี่หมื่นกี่แสนคนไม่เห็นก็ตามคนตาดีเห็นเป็นแบบเป็นฉบับได้แล้วนั่นแหละเอาตรงนั้นนะเราจะคนตาบอดมาเป็นพยานการมาคัดค้านกับคนตาดีไม่ได้ เราต้องคนตาดีเป็นเครื่องยืนยันเป็นหลักฐานพยานคนตาบอดเอาประมาณไม่ได้คนชั่วจะมาเป็นประมาณได้ยังไงศาสดาองค์เอกนี่เรียกว่าเลิศเลอทุกอย่างนั่นละเป็นสรณะของพวกเราให้ยึดมั่นเป็นหลักทีนี้ขยายออกมาก็คือความถูกต้องดีงามนั่นแหละเป็นหลักไอ้ความเลวร้ายทั้งหลายมันไม่เป็นท่าละ เราอย่าไป <coughs> สนใจกับมันแม้เกิดอยู่ในตัวของเราให้ปัดออกปัดออกนะไม่ปัดออกทำลายตัวเราเองนะ